สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง G Vlog เนาะ และมื้อนี้เราก็อยู่ที่สนาม VRC ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแข่งกันเนาะ เราสิมาแข่งรถโกคาร์ทกับกินหน่อย ซึ่งสิให้กินหน่อยเป็นทีมสีดำ เราเป็นทีมสีขาว แต่กติกาคือแข่ง 3 ฮอบก็พอ ตัดสินเลยว่าไผสิชนะ ถ้าไผเสียแม่นได้จ่ายค่าຫຼິ້นมื้อนี้ โอเคเนาะ
โอเค
มา ดิว
ມື້ນີ້ຊິມາແກ້ແຄ້ນໂດยສະເພາະ ມື້ນີ້ນະ ບອກເລີຍ.
ດຽວໃຫ້ທີມງານເພິ່ນເຊັດລົດແລ້ວກະຊ່ວຍກັນເລີ່ມແຂ່ງກັນເລີຍ ໄປ. ມາແມ່.
ຂີ້ເຕົ່າອະນາຍ ບໍ່ຂີ້ເຕົ່າອະ. ເອີຍ ກີໜ້ອຍຂີ້ເຕົ່າ.
ກຳລັງເລັ່ງສຸດແຮງ ຂີ່ແຊງເສີຍ. ໂອ້ຍ ແພ້ອີກແລ້ວ. ຂີ່ຂາດລອຍ.
ເອົາໃຫ້ມຶງອາຍເນາະ.
โอ้มาอีกแล้วชนะอีกแล้ว ชนะแบบขาดลอยแบบนำบ่ทันอีหลีกี่หน่อยโคตรกากอีหลีนะโอ้ตาย
รถมันบ่แฮง
ตีรถด้วยนะ
มันจะมีมุมหนึ่งเด้อที่แบบขี่แข่งกับทางซื้อๆขี่แซงเลยเอ้าเร่งจำแล้วรู้สึกอะแซงแม่นไปเลยจนงงเอ้ารถคือว่าแฮงคือกันนะสินะแฮงโอ้
เอาแฟนเดียวฟิลเลี้ยวก็ยังบอกว่าบ่สำคัญนะว่ารถไผนะสำคัญที่ว่าไผอยู่หลังพวงมาลัยนะนี่นะ
บ่แต่ตัวนี้สำคัญแฮงอีหลีเบิ่งจากมุมวิดีโอได้เลย
โอเคเนาะไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ของเราให้เด้อแล้วฝากแน่กับที่สนามแข่งตัวนี้เนาะ VRC เวียงจันทน์เนาะไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เดี๋ยว ยืมเงินจ่ายค่าโคคาร์เด้อ บ่มีเงินจ่าย
ล้างด้วยเราล้างด้วยแล้ว
อุตส่าห์ว่าสิมาอ่านชนะโอ้ยเสียซ้ำ
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย